สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
เราไม่เก่ง แต่เน้นพวกเยอะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับ ที่นะฮะคิดถึงช่างยันแล้วก็โดเนทเมื่อวานนี้นะครับ ค่าน้ำชากาแฟนะครับ รู้สึกว่าจะแพงซะด้วย <laughs> นะ มาวันนี้มาอยู่กันในแอปไทยเชดดูเอลอีกเช่นเคยนะครับ จับคู่มาเจอกับคุณ นพคุณนะครับนะ วันนี้ก็ช่างยันก็มายงขวานะครับ มายงขวา โคน เทียมเม็ดอ้าวโดนแทงเม็ดเข้าแล้ว แต่นี้ก็ถอยกลับมา เขากินหงายเข้าไปเราก็กินพวกเข้าไป แล้วก็คูณขึ้น เขาปูเบี้ยปีกอินทรีเข้ามา อือหือปีกอินทรีมาตอนนี้ทันไหมเนี่ย ไม่น่าจะทันนะ แต่นี้ว่าจะยัดเบี้ยไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนใจเอาเรือมากดขุนเข้าไว้ แล้วก็เรือมา ขนาบขุนเข้าไว้ เขาแทงโคนก็กินกวบเข้าไป เอามากินเรือเบี้ยกินครับ เอาเบี้ยกินแล้วก็ดันโคนยัดขึ้นไป เอาไอ้พองเข้ามาหาเราเราก็เอาม้ากินกวบเข้าไป แล้วก็เอาเม็ดแทงเข้าไป เอาโห เปิดกันมันนะฮะ สนั่นจอเลยครับวันนี้ แบบนี้คู่ต่อสู้อ๋อ เตรียมขู่ซ้อนเรือซ้อนเรือซ้อนเรือเราไม่สนใจเรากินกวบเข้าไปก่อน แล้วเราก็เสริมเบี้ยเข้าไปอีกตัวหนึ่ง แต่ตรงนี้ขุนอยู่ไม่สวย ปูโคนเข้าไป ดันโคนเข้าไป เอา เรือมากดเรือมากดแต่นี้ไม่สวยนะฮะไม่สวยนะครับต้องรีบหนีก่อน เขาเสริมเม็ดเข้ามาก็เสริมคนเข้าไปเหมือนกันเอาต่อ คู่ต่อสู้ยัดคนเข้ามาต่อเราเลยเอาต่อเราเลยเรายังมีตัว ผูกอยู่แบบนี้ก็ปูเบีย ยัดขึ้นไป เบียโต้นี้นะยัดขึ้นไปหน้าบ้านหน้าขุนเขานะครับ กินหรือไม่กินเอากินมาเราก็กินด้วยกินก็ว่าเอากินมากินกวบเข้าไปด้วยอ้าวขุนอยู่ไม่ได้นะฮะขุนอยู่ไม่ได้แล้วขุนต้องหลบ อ้าวหลบก็มีม้ามีเรือนะฮะสองตัวอ้าวแบบนี้สวยงาม จังหวะนี้ก็เอา อืมโคน เปิดลุกเข้าไป ลุกทั้งลุกแล้วก็กินลุกด้วยกวบเข้าไปโอ้โหแต้มนี้นะเพื่อนๆนะเป็นยังไงครับ แต้มสุดยอดเซียนของช่างยัน จังหวะนี้คุณนพคุณ หลบขุนก็เอาโคนยัดมาเข้าไปเอาโดดดีมาแบบนี้ก็สวยได้ดิครับเอาเรือกินมากวบเข้าไป เอายอมแล้วไหมเนี่ย ถ้ายอมก็บอกกันได้หรือกดยอมแพ้ก็ได้นะครับนะ นะโอ้โหยังไม่ยอมครับนะยังไม่ยอมก็เอา ดันเม็ดขึ้นไป ดันเม็ดขึ้นไปเขาเอาเรือมากดนะตามสูตรเลยครับแล้วก็ขยับมาเข้ามานะขยับเข้ามา กินติดเรือเอากดขุนอีกแล้วติดเรือเข้าไป แต่นี้กินเบี้ยกินเบี้ยเราจะให้กินไหมเรายัง อือหือ ให้กินไปดีไหม ให้กินไปเลยก็ได้นะ นะแต่ว่าเอากันไว้ก่อนดีกว่าเอายิงต่อยิงเข้าทางนะครับ แต้มนี้เขายัดเม็ดเข้ามา ก็ เอาเรือตีผ่องเข้าไปก่อน แล้วก็กินเรือกวบเข้าไป แล้วก็กินเม็ดเข้าไป โอ้โหแต้มนี้สวยงามเอาติดเม็ดติดเม็ด ติดเม็ดกินสองก็ได้แต่ยังไม่รีบนะ เบี้ยขวามือเราทิ้งอยู่แล้วเอาโขนกลับมา โขนกลับมา ไปไหนเอามามาหลังบ้านมาหลังบ้าน เอา เรือกันไว้ ดัดหลังซะเลยดีไหม แน่มาแบบนี้มาแบบนี้โอ้โหเขากินลูกเราด้วยนะ เขากินลูกเราด้วย เอาอย่างไงดี กินลูก กินลูกเรานะ อืมเอาผ่องไว้ก่อนดีกว่านะ แล้วก็เอา ม้ากลับมาแม่ ยังไม่ต้องรีบร้อนมากนะครับนะ กำลังเรามีเยอะ เขาเอาเรือไปผูกเบี้ยก็กินเบี้ยเข้าไปก่อน ต่อต่ออีกแล้วต่ออีกต่ออีกแต้มนี้ แต้มนี้ก็ตีลูกเข้าไปกินไส้ในเข้าไปอีกตัวหนึ่งเอากิน กบเข้าไป กินเข้าไปเอาหงายไล่เรือเอาหงายไล่เรือตี ลูกเข้าไป อ่าตีลูกแต้มนี้เข้าไปอีก อ่าแล้วก็ เบี้ยไปไหนเบี้ยอยู่กับใครเรืออยู่กับใครเอายัดเบี้ยลงไปอีกต่อเบี้ยเข้าไปอีกกินเบี้ยเรากินเรือ เอาเรือกินม้าแล้วก็กินเรือโอ้โห นะเอายังไงดี นะรอยลูกนี้ก็สวยงามนะครับเกมไวก็ต้อง ต้องเล่นกันไวๆนะครับเพื่อนๆนะคิดมากใส่แต้มเยอะๆมากไม่ได้นะครับพิถีพิถันมากไม่ได้นะครับต้องรีบเดินนะ แต้มนี้ก็กินกวบเข้าไปก่อนเอาเรือกินลูกไอ้กินเข้าไปกินโคนเข้าไปแล้วก็กินเรือเข้าไปเอาแต้มนี้ก็ไล่กันละไล่กันละไล่กันดิบๆนี่แหละ เอาขุนขึ้นขุนขึ้นเอาเอาอะไรไปดีเอาม้าไปม้าไป เอาจะจนรูปไหนแบบไหนแล้วเดี๋ยวเราไปชมเอาโคนลุกเข้าไปอีก เอาไปด้านนี้ด้านนี้คุณเข้าไป แหม เข้าไปด้านในนี่จนเลยนะครับนะออกมาแบบนี้ก็กันไว้กันไว้เอาเบี้ยเข้าไปบ้างนะเบี้ยเข้าไปอีกโอ้โหจะเอารูปไหนดีนะเอากำลังพลไปเยอะๆหน่อยไปนะเราต้องลุมนะเราไม่เก่งแต่เราเน้นพวกเยอะตามชื่อเรื่องนะครับเอามามาขยับไปเรื่อยๆนะครับนะ ก็มัน มันไม่รู้จะเดินแต้มไหนนะครับเพื่อนๆนะต้องรีบเดินนะเวลาก็เหลือน้อย ขึ้นมาขึ้นมาอีกแล้วนะฮะจะเอาจนรูปไหนยังไม่รู้เลยนะยังยังไม่ได้ใส่ใจตรงนี้อยู่นะฮะเอา เอาจนด้วยโคหรือจนด้วยม้าจนด้วยเบี้ยเอาเบี้ยหงายไปก่อนเอาแบบนี้ก็ อะไรดีอะไรดีเอาขุนเข้าขุนเข้ามา เอา ออกมาแต้มนี้อ๋อ ออกมาแต้มนี้มีลุกมีลุกอย่างนี้เอาขนกลับมาอ่า ขนกลับมาแล้วก็ หงายลุกเข้าไปนะเห็นเอาม้าออกมาเอาม้ากันม้ากันอ่าแต้มนี้ก็ต้องจนด้วยโคนง่ายๆนะครับนะอ่าไปคิดมากคิดลึกนะแต้มนี้ก็เอาโคน ลุกเข้าไป จนสวยงามอือหือ เราไม่เก่งแต่เน้นพวกเยอะ ก่อนจบจบคลิปคลิปนี้นะครับ ช่วงนี้ชี้แนะแต้มกันหน่อยนะครับก็ มีแต้มมาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ให้รับชมนะครับคือตำแหน่งตรงนี้นะครับที่คู่ต่อสู้นะฮะเขาเอาเรือมากดเบี้ยนะครับแล้วแต้มที่ผมเดินผิดพลาดก็คือแต้มนี้นะฮะ ผมให้ เอาม้านะครับให้เอาม้าไปจับเบี้ยนะฮะซึ่งจริงๆแล้วนะ แต้มนี้ไม่สวยนะครับ ต้องปล่อยให้เขากินเบี้ยไปเลยนะครับแต้มนี้นะฮะดีที่สุดนะครับเราต้องเดินโคน ไปด้านนี้นะครับ เดินโคนไปตรงนี้นะฮะเพื่อขู่ลูกจนเลยนะครับนะเขากินลูกก็นะฮะ กินลูกก็ต้องลอยลูกอีกอ่ะเพราะว่าเขาอยู่ตำแหน่งจนพอดีนะครับนะเพราะว่าคู่ต่อสู้นี่มีเบี้ยเดินได้ทั้งหมดสามตัวนะครับก็ทำให้ ต้องแพ้นะครับอยู่ตำแหน่งของตาอัดนะครับ ก็เป็นท้ายท้ายคลิปของคลิปนี้นะฮะเป็นช่วงใหม่ของช่างยันนะครับ ให้ชื่อช่วงว่าช่วงนี้ชี้แนะ วันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย